ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนล อีกเช่นเคยเนาะ หลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับ พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมา วิเคราะห์แนวทางหวยฮานอยนะครับ งวดประจำวัน อาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ 21 กรกฎาคม 67 เนาะ งวดที่ผ่านมาเนาะ งวดวันเสาร์ที่ 20 นะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ มาอยู่ หนึ่งคู่เนาะ มาหนึ่งคู่หนึ่งนอยนะครับ ก็คือมาล่างนอย VIP นะครับ 23 นะครับ แล้วก็ กลุ่มตัวเลข ที่มีในตารางนะครับ แต่ลุงไม่ดึงมาวางเนี่ย ก็จะมาอยู่ประมาณสองคู่เนาะ มาสองคู่สองนอยนะครับ ก็จะมานอย เฉพาะกิจเนาะ มาล่าง 13 เนาะ แล้วก็มา นอยพิเศษก็มาล่างเช่นกันนะครับ 70 นะครับ ท่านที่ จับชุดเพิ่มเติมเนาะ ก็อาจจะโชคดีกันไปเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย ก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ 21 กรกฎาคม 67 เนาะ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ มาดู ตัวเลขในตารางกันนะครับ หลังจากที่ลุงตั่นได้ ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงใน ตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ 21 กรกฎาคม 67 เนาะ ผลลัพธ์ที่ได้ ช่องที่ 1 ก็คือ ได้ 0 ช่องที่ 2 ได้ 9 ช่องที่ 3 ได้ 0 เช่นกันเนาะ แล้วก็ช่องที่ 4 จะได้ 3 นะครับ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบ 1 นะครับ เพื่อที่จะลงใน ตารางซ้ายขวานะครับ แถวที่ 1 เนาะ 9 0 เนาะ 0 แล้วก็ 1 นะครับ ฝั่งนี้เป็น 9 นะครับ ส่วนแถวที่ 2 เนาะ 9 แล้วก็ 0 นะครับ ฝั่งนี้เป็น 8 แล้วก็แถวที่ 3 ก็เหมือนกับแถวที่ 1 นะ ก็คือ 1 แล้วก็ 9แล้วก็แถวที่ 4 3 3 แล้วก็ 4 เนาะ ฝั่งนี้เป็น 2 นะครับ ก็ได้มาครบทั้ง 12 ช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหา เลขเด่นเลขรองนะครับ ซึ่ง เลขเด่นเลขรองนะครับลุงตั่นก็จะ พิจารณานะครับตัวเลขในตารางนะครับ ที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับงวดประจำวันที่ 21 กรกฎาคมเนาะ ลุงตั่นให้เด่น 9 เนาะเด่น 9 รอง 0 นะครับ พี่น้อง FC ชอบ 9 รูด 9 ชอบ 0 รูด 0 นะครับ ทีนี้มาดู ชุด 2 ตัวนะครับ ชุด 2 ตัวลุงตั่นก็จะเอา ผลลัพธ์เนาะจับคู่วางเป็น ชุด 2 ตัวให้กับ พี่น้องได้รับชมกันนะครับ โดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับ ก็จะเริ่มต้นที่ คู่นี้เลยนะครับ ก็คือ 00 08 09 14 19เนาะ แล้วก็ แถวต่อมาก็คือ 20 81 94 98แล้วก็ 99เนาะ ก็ได้มาครบทั้ง 10 ชุด 10 คู่นะครับ ต่อไปก็จะมา พิจารณานะครับ กลุ่มตัวเลข ที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเมื่อเทียบ สถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมานะครับ โดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเนาะเป็นตัวเทียบนะครับ โดยลุงตั่นจะ เน้นให้นะครับ หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของ จำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกเนาะลุงตั่นมองไปที่ แถวที่ 2 ที่ 3 เนาะ เป็นคู่ ตรงกลางเนาะเยื้องไปขวาลักษณะนี้เนาะก็คือ 00 นะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่ 1 ที่ 2 นะครับ เป็นคู่ ตรงกลางเนาะ ลักษณะนี้เนาะก็คือ 09 นะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่3ที่4นะครับ แถวที่3ที่4เนี่ยเป็นคู่ ซ้ายไปขวา ลักษณะนี้เนาะก็คือ94นะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่2ที่3นะครับเป็นคู่ คู่ซ้ายเนาะ ลักษณะนี้เนาะก็คือ98แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็เป็นแถวที่1ที่2เนาะเป็นคู่ซ้ายเหมือนกันนะครับ ลักษณะนี้เนาะก็คือ เดี๋ยวนะ98เนาะเป็นคู่ ตรงกลางเยื้องมา ซ้าย ลักษณะนี้เนาะ ขออภัยนะครับ ก็คือ99เนาะ ก็ได้มาครบเนาะ ทั้ง5คู่นะครับจาก10คู่นะครับตัวที่ลุงตั่นเน้นให้ หรือว่าวงให้นะครับก็คือตัวที่มามากกว่า1ครั้งเมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมานะครับแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้มา1ครั้งนะครับ ทีนี้มาดู หลักร้อยเนาะสำหรับท่านที่ ลุ้น3ตัวเนาะก็สามารถ นำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ ชอบ ชุด2ตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้น3ตัวได้นะครับซึ่งในงวดประจำวันที่21 กรกฎาคมเนาะลุงตั่นให้8ให้8กับ เนาะ ให้8เนาะ8กับ9นะครับ เป็นหลักร้อยนะครับพี่น้อง FC ก็มองเนาะ มองผลลัพธ์แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ ลุงวางไว้ให้นะครับถ้า มีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะก็ ผลลัพธ์ในตารางเนี่ยรู้สึกว่า จะเหมือน งวดที่ผ่านมาเนาะ ตัวที่เหมือนกันเนี่ยก็จะเป็นแถวที่ 1กับที่3นะครับงวดก่อนหน้านู้นก็เหมือนกันครับ แต่ ไอตัวแทรกเนาะตัวแทรกก็เป็นตัวที่ ไล่เลี่ยกันนะครับ กรณี ลักษณะนี้เนาะก็มีตัวที่สามารถที่จะ จับ วางเป็นเบิ้ลได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ การเทียบนะครับ การเทียบสถิติเนาะ หลังจากมีการเทียบแล้วเนี่ย ก็ลุงตั่นก็วางเบิ้ลไว้เนาะ ประมาณ 2 คู่นะครับ ก็ลุ้นต่อกันอีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลุงตั่นลงให้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ